สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้พวกหนูจะพามาเที่ยวถึงถิ่นเข้าถึงทุกวิถีที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
และที่ที่เราจะพาไปก็คือ พระตำหนักคำหยาดค่ะ
ที่นี่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ และยังสวยงามอีกด้วย
พร้อมแล้วไปดูกันเลย
Let's go!
พระตำหนักคำหยาดแห่งนี้ เป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดอ่างทองค่ะ
ตำหนักแห่งนี้ยังคงสถาปัตยกรรมไทยโบราณไว้อย่างสมบูรณ์
สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาในช่วงสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศค่ะ
เชื่อกันว่าที่นี่เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าอุชุมพรหรือขุนหลวงหาวัด หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาที่นี่ถูกปล่อยรกร้างจนได้รับการบูรณะภายหลัง
ตรงนี้คือส่วนห้องโถงกลาง ใช้เป็นที่ประชุมหรือประกอบพิธีกรรมค่ะ
ด้านหลังมีพื้นที่คล้ายเรือนพัก สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ประทับ
ถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นว่าพระตำหนักยกพื้นขึ้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม
สุดยอดเลย
คนสมัยก่อนนี่ฝีมือดีจริงๆเลย
นอกจากพระตำหนักคำหยาดแล้ว วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ที่อ่างทองมีงานหัตถกรรมสวยๆ อย่างเช่นตุ๊กตาชาววังด้วยนะคะ
อาหารก็อร่อย อย่างเช่นขนมจีนโบราณ
ใครมาเที่ยวต้องลองนะคะ
มาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
วันนี้พวกเราสนุกมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
และอย่าลืมเที่ยวให้ถึงถิ่นเข้าถึงทุกวิถีกันนะคะ
แล้วพบกันทริปใหม่นะคะ
บ๊ายบาย